สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับช่อง Let's Go Story นะครับ วันนี้ เราก็มากับช่วงสาระเล็กๆน้อยๆ น่ารู้หรือไม่น่ารู้นะครับ ก็ใช้การคิดวิเคราะห์เอานะฮะสำหรับวันนี้เราก็จะมากับคลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เก่าๆนะฮะนี่ช่วงนี้ก็มีรถคลิกออกมาทำการตลาดนะฮะก็จะมีตั้งแต่คลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คลิก หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วตอนนี้ก็มีคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะ ซึ่งคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ ค่อนข้างจะแรงเลยนะ ถ้าเอาไปทำอะเนาะ ก็วันนี้เราจะมากับโจทย์ที่ว่าสายพานแล้วกัน สายพานควรเปลี่ยนกี่กิโลแล้วก็เปลี่ยน ก็ช่วงที่ออกรถมาใหม่ๆนะครับเขาก็จะให้เช็คที่ หนึ่งพัน กิโลนะครับ แล้วก็ดูสายพานนะ ช่วงแรกๆก็เข้าศูนย์ไม่มีปัญหาอะไรแล้วจะมีเช็ครอบสองตอนที่รถมันวิ่งไปได้ สี่พัน โลนะครับ ก็จะมีการเช็คสายพานกันอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็ยังเข้าศูนย์อยู่ก็ไม่เป็นไร แล้วก็จะมีเช็คใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับ สองพันสี่ โลนะครับ ซึ่งเป็นกำหนดที่เขาคิดมาแล้วว่าเราควรจะเปลี่ยนสายพานนะครับ ที่ สองหมื่นสี่พัน โล ควรเปลี่ยนสายพาน และหลังจากนั้นเราหมดจากการเข้าศูนย์แล้วก็ service เองนะครับอาจจะเปลี่ยนเองหรือเข้าร้านทั่วไปก็อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน โลนะครับ ทุกครั้งในการขับขี่แล้วแต่การขับขี่ด้วย ถ้าใช้งานบ่อยเดินทางไกลก็อาจจะอยู่ที่ สองหมื่น สองหมื่น เปลี่ยนเลยก็ได้ สองหมื่น กิโลแล้วก็เปลี่ยนเลยนะครับ ก็บางคนก็พอ สองหมื่นสี่พัน ก็เปลี่ยน หรือว่าไม่บางคนนานๆถี่ขี่ก็อาจจะเลยขึ้นไปได้ แต่ไม่อยากให้เกิน สามหมื่น โลนะฮะก็ถ้าใครครบกำหนดอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน หรือ สองหมื่นห้าพัน หรือ สองหมื่น ก็สามารถเปลี่ยนสายพานได้เลย แล้วราคา ราคามันอยู่เท่าไหร่อะสายพาน ถ้าเป็นสายพานแท้ก็จะอยู่ที่ประมาณหลายเกรดนะสำหรับของ automatic นะครับ สายพานก็อยู่ที่ ห้าร้อย หกร้อย ถึง เจ็ดร้อย นะครับ แล้วแต่ราคาร้านนะ เจอร้านดีก็บวกแค่ราคาของกับค่า service ไม่เท่าไหร่เจอร้านไม่ดีก็บวกค่าของเพิ่มไปเท่าตัวนะฮะ ก็ดูร้านดีๆ แล้วเราควรใช้สายพานเทียมหรือสายพานแท้ดี ของเทียมรับประกันได้เลยถ้าคุณเปลี่ยนมาเส้นละ สองร้อย สามร้อย หรือถูกกว่านั้นเส้นละร้อย สองร้อย มันจะขี่ได้แค่ประมาณไม่เกิน สองสาม อาทิตย์ เดี๋ยวก็จะรู้สึกว่าสายพานมันหย่อนแล้วก็จะขาดไปนะ ก็แนะนำให้เปลี่ยนเป็นสายพานแท้นะ ราคาเส้นละ ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย เปลี่ยนไปเลยใช้ได้ยาวๆ ก็สำหรับวันนี้ช่อง Let's Go Story ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับ สวัสดีนะครับ